สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะ จากช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนังคลิปนี้ก็คือรีวิวหนัง BAYWATCH BAYWATCH นะคะ หนังเรื่องนี้ก็อ้างอิงมาจากซีรีส์ที่โด่งดังมากในยุค 90 นะคะ ที่ชื่อว่า BAYWATCH เช่นกัน ในเวอร์ชันนี้นะคะ ผู้กำกับเซ็ก what ในเวอร์ชันนี้นะคะ ผู้กำกับเซธกอร์ดอนเขาก็เคยกำกับหนังเรื่อง Horrible Bosses มาเป็นหนัง comedy เหมือนกันนะคะ เขาก็มากำกับเรื่องนี้ได้นักแสดงนำก็คือThe Rock นะคะดเวนจอห์นสันแล้วก็แซคเอฟรอน แล้วก็ผู้หญิงก็คืออเล็กซานดราเดดาริโออีกคนหนึ่งนะคะก็เป็นนักแสดงงามสาวชาวอินเดียนะคะ ที่ชื่อปริยานกาชอปรานะคะ หนังเรื่องนี้ก็เล่าเรื่องราวของกลุ่ม lifeguard ซึ่งทุกปีนะคะเขาจะมีการคัดเลือกทีม lifeguard ใหม่นะคัดเลือกคนเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ได้พบกับแซคเอฟรอนนะคะ เป็นนักกีฬาโอลิมปิกเหรียญทองนะ แต่ว่าคนนี้เนี่ยมีชื่อเสียงมากนะว่าเป็นคนค่อนข้างจะเห็นแก่ตัว แล้วก็ทำงานเป็นทีมไม่เป็นนะคะ เข้ากับชาวบ้านไม่ค่อยได้ เขาเนี่ยก็มีสถานการณ์ให้ต้องมาอยู่ในทีม lifeguard ด้วยเลยมันก็เลยแบบมีเรื่องป่วนๆกันเพราะ character ของแซคเอฟรอนนะคะ ไม่ถูกกับ character ของ The Rock ที่ชื่อว่ามิชนะในหนัง มันก็จะมี dynamic นี้นะคะ แล้วก็มีเรื่องราวเนื้อเรื่องอีกอย่างที่แฝงมาด้วยก็คือ ในหาดนี้เนี่ยก็มีการค้นพบว่ามียาเสพติดระบาดนะ ทางทีม lifeguard ก็เลยต้องแบบไปสืบค้นแก้ไขนะคะ เพื่อจะปกป้องอ่าวนี้ให้ได้นะคะ อันนี้ก็คือเรื่องราวคร่าวๆของหนังเรื่องนี้ โดยรวมพี่อมรู้สึกว่ามันเป็นหนัง comedy เรท R ที่ไม่ค่อยตลกเท่าไหร่นะคะ คือหนังมันก็พอมีจุดให้เราฮาบ้างนะ หนังมันยาว1ชั่วโมง56นาทีนะคะ พี่อมรู้สึกว่าขำประมาณ 4-5 ครั้งได้นะ คือ moment ที่ดีมันก็มีบ้างแต่มันน้อยไงคะ แล้วพอมุกอะไรที่มันขำๆเนี่ยเขาก็จะเล่นแบบย้ำแล้วย้ำอีกจนมันไม่ขำเลยนะ อันที่พอรู้สึกว่านักแสดงที่ดูดีจริงๆ ในแง่ comedy ในเรื่องนี้นะคะ กับไม่ใช่ The Rock หรือว่าไม่ใช่แซกนะ แต่เป็น character ที่เป็นตำรวจนะคะ เดี๋ยวพี่ออมดูชื่อนิดนึงเขาชื่ออะไร ยาย่าอับดุลมาทีนที่2นะคะ พี่ออมคิดว่าคนนี้ตลกดี ส่วน The Rock กับแซกนะ พี่ออมว่าสองคนนี้เคมีเข้ากันได้ดีนะคะ ถ้าจะได้บทดีกว่านี้ คือมุกมันไม่ค่อยฮาอย่างเช่น ถ้าเอาคนอ้วนมาเต้นอย่างเงี้ย มันก็ควรจะเต้นแบบให้สุดโต่ง ให้มันแบบดูหลุดโลกมากจนฮา แต่มันก็ไม่ใช่ไงเอาคนอ้วนมาเต้นเฉยๆ แล้วมันฮาตรงไหนนะคะ หรือว่าจะเป็นฉากที่ยกตัวอย่างฉากที่แซกเนี่ย แต่งตัวเป็นผู้หญิงนะคะ แล้ว The Rock เนี่ยก็แต่งตัวเป็นเชฟ คือมันก็เหมือนกับว่า อุ้ยแซกแต่งตัวเป็นผู้หญิงฮ่าฮ่าฮ่าจัง แต่ว่าในแง่ของเรื่องราวแล้วมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะ ก็ค่อนข้างจะน่าเสียดายหนังเรื่องนี้มากๆนะคะ คือเรื่องที่มันดูดีในหนังนะ จะบอกว่าก็คือถ้าใครชอบ ร่างกายบึกๆนะคะของ The Rock หรือว่าแซกเอง หรือว่าของสาวๆหลายๆคนนะเราก็จะได้เห็นภาพแบบว่า slow-mo นะคะ คือหนังดูดีในแง่ร่างกาย <laughs> ของหนุ่มๆแล้วก็สาวๆนะ มันมีฉากหนึ่งที่อเล็กซานดรา ดาดาริโอนะคะ ก็ยืนคุยอยู่กับแซกแล้วก็เขย่านมให้แซกดูนะคะ คือถ้าใครชอบแบบนั้นนะไปดูกันได้ แต่ว่าต้องเตือนไว้ก่อนว่าหนังเรื่องนี้ก็มีอวัยวะด้วยนะคะ มันก็มีฉากที่แซกนะคะ จับจูของศพแล้วก็เล่นมุกฝืดๆ คือถ้าอยากจะดู คนเขย่านม แต่เราก็ต้องทนดูอันนี้ด้วยนะ <laughs> อันนี้ก็เอาไปแบบว่าไปพิจารณากันเอาเองนะคะว่าแบบเอ๊ะมันคุ้มอะไรกันไหมนะ ส่วนตัวแล้วพี่ออมค่อนข้างจะเสียดายหนังเรื่องนี้มากนะ สรุปโดยรวมเลยละกันนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ หนังเรื่องนี้พอมีโมเมนต์ที่ฮาอยู่บ้าง แต่มันก็น้อยเกินไปนะคะ แล้วรู้สึกว่าเสน่ห์ของดเวย์นจอห์นสันเองก็ไม่สามารถ ช่วยชีวิตหนังเรื่องนี้ไว้ได้นะ สำหรับเรื่องนี้พี่ออมให้เรทแบบรอมันมาดูตอนมันฉายในทีวีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะ ลองฟังข้อดีข้อด้อยนะคะ แล้วก็ลองไปนำพิจารณากันดูนะว่าอยากจะดูหนังเรื่องนี้หรือเปล่านะคะ แต่จริงๆหนังเรื่องนี้มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ มันมี comedy หลายอย่างที่หลายเรื่องนะคะ ที่พี่ออมรู้สึกว่าแย่กว่านะ อย่างให้ยกตัวอย่างนะคะ Bad Grandpa เนี่ย พี่ออมรู้สึกว่าแย่นะคะ <laughs> แล้วอีกเรื่องนึงก็ Zoolander อันนั้นก็แย่แย่กว่านี้อีก คือถ้าใครชอบ The Rock ก็ลองดูตัวอย่างนะว่า พอจะไหวไหมนะคะ แต่พี่ออมไปดูแล้วรู้สึกไม่ไหวไม่ไหว โอเคค่ะ ยังไงคลิปนี้พี่ออมก็ต้องไปก่อน ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปกันจนจบนะ ก็ถ้าถูกใจนะคะ ก็สามารถกดไลค์ได้ แล้วก็ถ้าอยากจะดูรีวิวหนังใหม่ๆนะคะ หรือว่าข่าวสารของหนังก็สามารถกดติดตามกันได้ ติดตามกันได้ทั้งใน YouTube นะคะ แล้วก็ใน Facebook ตามลิงก์ด้านล่างเลย โอเคค่ะ ยังไงคลิปนี้พี่ออมไปก่อน ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่อง ช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์ สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนังแล้วเจอกันค่ะ บาย